สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีฮอบเที่ยงเนาะบัดนี้ หลังจากที่ว่าเฮาออกไปหาบข้าวอยู่นา แล้วเข้ามากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนเนาะ มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในเฮือนนี่เนาะ เพราะว่าข้าวมันบ่หลายดอกพี่น้อง หาบคาบเดียวกันแล้วเนาะ แม่ย่าป้องน่ะไปเกี่ยวข้าวถ่าอยู่พักครัว <laughs> แต่ว่าสาวแหล่คือสิบ่ได้ไปนำดอก มันกระเทินเนี่ยพี่น้อง สิอยู่เฮ็ดเวียกเฮือนก่อน มื้ออื่นจั่งพากันขยุบออกไปบาดเดียวเนาะ แม่ย่าป้องเพิ่นว่าไปแหกไว้ซื่อดอก เพิ่นว่าได้ส่ำใดก็เอาเนาะ เมื่อยก็สิเข้ามาเพิ่นว่า อาหารเที่ยงเฮาคือจี่หนังกับตำหมากหุ่งเด้อพี่น้อง หมากหุ่งสาวแหล่ก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว นี่หนังจัมโบ้เอามา หนังงัว เครื่องปอกเครื่องปรุง อันหมากหุ่งสาวแหล่ก็ตำไว้เรียบร้อยเนาะ มีแต่ถ่าหยวกลงบาดเดียว หนังงัว ต่างพักผ่อนเลยคาบหนึ่งพี่น้อง อันนี้มันก็ 12 โมง สิบ่ายโมงแล้วเนาะ แม่ย่าป้องเพิ่นว่าไปเมื่อยก็ไปแหกไว้ซื่อดอก เพิ่นว่าเมื่อยก็สิเข้ามา พ่อใหญ่ก็คาควายเนาะ เพิ่นยังสิเบิ่งกองขอกกองข้าวอยู่ ย้านมันโยดเนาะ เพิ่นสิหาหลักไปตอกค้ำไว้นำแหน่ เพราะว่าเผื่อรถปั่นสิเข้ามาฮอดมันก็เหิงเนาะ ย้านมันโยด มันโยดลงบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย ค่าฝนตกห่ำเลย ฝนยังสิมาอีกอยู่เนาะ เขาเจ้าว่าฮอดวันที่ 5 แต่ว่าหัวลมออกแล้วคือสิใกล้เบิดแล้ว บางภาคก็คือสิตกเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็มาบ่ฮอดซุมสาวแหล่ บางเทื่อก็มาฮอดเนาะ เฮาก็ยังว่าบ่ได้ ระวังไว้ก่อน กันดีกว่าแก้ จี่หนังงัวเด้อ หนังงัวมันบางกว่าหนังควาย สำหรับสาวแหล่หนังควายเด้อ แต่ว่ามันแพงเนาะ ฮอดแล้วบ่จักบ่ โลละ ฮอดบ่โลละแสนน่ะ แต่กี้โล 60 หนังควาย
โลละแสน
โล 70 บ่ปะ แซ่บได้หนังควายนะ มาไว้จี่กินยามหน้า พอได้แก้อยู่ บ่มีหยังกินกะ หนังควายยังแพงเลยพี่น้อง <laughs> หนังควายแต่กี้โลหนึ่งน่ะ 50 60 สาวแหล่ซื้อ คู่มื้อนี้ก็คือสิขึ้นแล้วเนาะ เบิ่งเรทเงิน อุ่นแล้ว เฮาอุ่นไปแล้ว ปิ้งซี้นนะหั่น
เอาน้ำ
อันนี้เป็นหมากอึที่จัมโบ้เพิ่นเอามาแต่ค่ายเนาะ ชวนปลูก อยาก ชวนเฮ็ดอยากอูนะพี่น้อง ก็เลยว่าเอามาเฮ็ด แล้วก็เอาลงไปสู่ทีมงานเพิ่นกินเนาะ สิใส่กล่องให้ซุเพิ่นลงไปกิน เสียอย่างเดียวเฮาบ่มีกะทิ ก็ใส่น้ำตาลไปก่อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดส่ำมี มีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย จี่หนังแล้วจั่งอูเนาะ ควันทุยๆ แมวเหมียวก็อยู่ข้างคนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมักสิได้ เวลาเฮาเฮ็ดกินนำเขา มันถูไถเฮานะ
กรุบแล้ว
ควันเป็นควันจี่เฮิงเลยนะ เพื่อตัวทับแล้วเหลือแห้งแข็งแงงได้ บ่คือหนังควายได้ ทับตัวมันเย็นนะก่อน
ตานมา
อันเด้ อันนั้นน่ะ
เนี่ย
สากนะมีอยู่ในหั่นน่ะ เอาสากหั่นทับนะ
ได้กัน
นี่ปรุงใส่เคียงนี่ก็ได้ นี่ปรุงใส่เคียงนี่ก็ได้
ເຮັດເອງເດ້.
ເຮັດເອງ ໜັງຈຳໂບ້ເຮັດເອງພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຍາປ້ອງກໍເຮັດເປັນເນາະ. ກໍຈະເອົາໃສ່ ແລ້ວກໍໃສ່ອັນເປັບຊີ ຫ້ຳນ້ຳບໍ່?
ຫ້ຳກັບເກືອ.
ເປັບຊີ ແລ້ວກໍຈະຖອກໃສ່ ຖ້າຢາກໃຫ້ໜັງນວນ.
ເປັບຊີມັນອ່ອນ. ໜັງງົວບໍ່ໃສ່ເປັບຊີກໍໄດ້.
ມັນບາງເນາະ.
ມັນບາງ.
ສາກກໍມີບໍ່ນະ ສາກໄຄກວ່າຈ້ະ.
ໃສ່ຂູດອອກເດ້.
ໜັງຄວາຍມັນຊິໜາ ມັนຊິນວນກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜັງງົວມັນກໍບາງ. ງົວເຖິກບໍ່? ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເອົາໄວ້ມາແຕ່ຄ້າຍ ຢູ່ຄ້າຍກັບປູກຜັກປູກຫຍ້າຄືກັນໄດ໋. ຫາວຽກເຮັດເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາລ້ຽງຊອກລ້ຽງສັດ ເຮັດວຽກນຳ. ພັກວ່າງກໍຂຶ້ນມາເຮັດວຽກນຳເຮົາ ແລ້ວ ແລ້ວກໍລົງໄປເຂົ້າປະຈຳການຕໍ່. ເວລາວ່າງເພິ່ນກໍຍາດມາຊ່ອຍວຽກພີ່ນ້ອງ. ມັນຢູ່ໄກເນາະ ກໍເລີຍຂີ່ລົດຂຶ້ນມາ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ຕ່າງເມືອງ.
ມັນ
ມັນເນາະ. ງຽບເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນບ້ານນະ ເຂົາເຈົ້າພາກັນຫຼັ່ງອອກໄຮ່ອອກນາເບິດ. ມິດຈີລີຢູ່ນາມ່ວນກວ່າ ຍົວເຍຍຍົວເຍຍໄດ້ຢູ່ນາ. ອາກາດກໍດີ ເທິງລົມ. ໃກ້ຊິຮອດຍາມໜາວແລ້ວເດີ. ມັນນະບໍ່?
ມັນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເອົາອອກຄັກ ບໍ່ໄດ້ເລາະອອກຄັກນ້ຳມັນມັນ. ທຳມະດາມັນຕ້ອງເລາະຄັກໆ ຜັກແຫ້ງ.
ໜັງງົວ ກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງເນາະ. ຈີ່ໜັງແລ້ວກໍຄ້າງໝໍ້ ໝາກອືຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຄ້າງໄວ້. ບໍ່ເຫິງດອກເຮົາໂອ້ນະ.
ດຳ.
ຈີ່ບໍ່ຄັກບໍ່?
ດຳ.
ດຳບໍ່ຕອນນັ້ນ ແລ້ວຈັ່ງອັນນີ້ລົງໃໝ່ກໍໄດ້.
ບໍ່ສຸກຄັກປານໃດວະ ມັນເປັນແຕ່ນ້ຳມັນມັນຢ່າງນັ້ນແຫຼະ.
ນ້ຳມັນມັນເຄືອບ. ອັນນີ້ແມ່ນເຄື່ອງປຸງໝາກຫຸ່ງຊະແຫຼະ ຕຳປຸງໄວ້ແລ້ວເນາະ. ໃສ່ໄປແລ້ວ ມີແຕ່ມາຫຍວກໂລດ ມີແຕ່ໂບະຫຍວກ. ສະແຫຼະຍັງບໍ່ຄິດຢາກກິນເຂົ້າເວີຍພີ່ນ້ອງ ເຮັດໃຫ້
ເຂົ້າປຸ້ນເຖິງແລ້ວວ່າ ເຂົ້າປຸ້ນ
ເຂົ້າປຸ້ນບູດແລ້ວ ປຸ້ນສີ່ມື້ແລ້ວ. ແມ່ເອົາໄວ້ໃຫ້ໄກ່ໃຫ້ເປັດ. ສະແຫຼະນະຍັງບໍ່ຢາກເນາະພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າ ເພາະວ່າເຮັດວຽກມາເມື່ອຍໆ ສ່ວນຫຼາຍສະແຫຼະຊິນອນພັກຜ່ອນກ່ອນ ຕື່ນຂຶ້ນມາຈັ່ງກິນເນາະ. ເຜັດກໍຈະບໍ່ ພິກສີ່ໜ່ວຍ. ຊີມເບິ່ງເດີ.
ເອົາ ຊີມ.
ໂອ້ ຊີມເບິ່ງແມ່ກົວ. ບໍ່ພໍແມ່ນກໍໃສ່.
ຊີມມັນນີ້ຍັງ.
ອ້າວ ບໍ່ຊີມອີກເດີພີ່ນ້ອງ. ຕັກເລີຍ.
ຕັກ ຕັກ.
ເອົາຈານມາ ເອົາຖ້ວຍນ້ອຍມາໃສ່ໜັງກໍໄດ້ບໍ່ ໃສ່ຈານ ໃສ່ນະ.
ตักเนาะ แมวก็อยากกินข้าวเพราะแมวฮ้องแมวๆอยู่นี่ กับแกล้มอำลำมื้อนี้ มีตำหมากหุ่ง จี่หนังงัว จี่หนังงัวเนาะ หนังงัวฝีมือจัมโบ้ เพิ่นเฮ็ดเองเนาะ ใส่ฮำนำ เพิ่นว่าใส่ ถ้าอยากให้หนังมันนวล เฮาต้องใส่อันเป๊ปซี่บ่พี่น้อง หรือว่าน้ำโค้ก เป๊ปซี่บ่ ก็จะส่วนหลายแม่นเป๊ปซี่เนาะ
เอ้า ตัวใส่
ไป
ได้อยู่ดอก
หนังก็บ่ทันละแห้งคัก จัมโบ้ว่า เอา
ได้อยู่ดอก
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน
อ่อนนะ
มีตำหมากหุ่ง
อ่อนเว้ย
อันนี้น่าจะเป็นขั่วซี้นหมูเนาะ แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นขั่วมื้อเช้า ขั่วใส่ผักชี
อ่อนอยู่ อ่อนอยู่
อันนี้นะ ปิ้งซี้นหมูแต่มื้อวานนี้พี่น้อง บ่มีไผกินข้าวเลย มายามมื้อแลงส่วนหลาย พ่อใหญ่เพิ่นก็ต้มหมี่แล้วก็แล้วไปเนาะ แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นเมื่อย เพิ่นก็เข้านอน อันนี้เป็นผักกระถิน หมากมันเผาเนาะ กินกับตำแซ่บ มาเด้อพี่น้อง
มา มาพี่น้องมา โอ้
จัมโบ้ ตำเผ็ด ฮ้อน ไปใส่เสื้อซะ กินนำหลัง กินนำหลังจักหน่อย
กินแล้วจั่งอาบน้ำ
มาพ่อ อันนี้หน่อไม้ สาวแหล่เขาไปเอาอันหมากนาวเฮือนป้าเนาะ เพิ่นไปหาหน่อไม้มา เพิ่นก็แบ่งให้ คำว่าสิแกงตอนเพลก็คือสิบ่ทันพี่น้อง มันเหิงเนาะ สาวแหล่ก็เลยสิไว้ปอกแกงมื้อแลงเนาะ กินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วสาวแหล่สิซักเครื่อง ซักเครื่องแล้วสิมาปอกต้มไว้แกงมื้อแลง ไว้แกงกินมื้อแลง หน่อไม้ยามนี้ก็เริ่มอึดแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นยามแล้งเนาะ
แกงทีละหลาย เดี๋ยวใส่ถุงยางมาครับ
โอเค มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
แต่หมูมันเสีย
เออ จี่หนัง
ก็เหมือนว่าครับ
เออ มักกันไหน
ใส่เกลือนิดนึงครับ
ถ้าผู้ใดอยากยำหนังนวลๆหนาๆ แม่นหนังควายเด้อพี่น้อง โล 70 พอจะซื้อได้เด้อ
อืม
เกือบฮอดโลละแสนเนาะ แต่กิโล 50-60 มาเด้อ มาเด้อ แม่ป๊อกกินข้าวอยู่นาผู้เดียว จับข้าวให้แมวก่อน มันสิกินอยู่บ่ล่ะ
กินนะ
ย่านว่ามันเผ็ดมัน
ตั้งไกลแล้ว
อ่ะ กิน เหลือของกินได้แมวซะเลย
ใหญ่ไว้เนาะ หนัง
นี่เสื้อ อันนี้ก็ไก่คาเฟ่
หัวปีป่า
เซอร์เซอร์ ไก่มันย่านไก่เลยพี่น้อง แมวสะแหลมดูมันแนม ไก่บ่เคยไต่ ไก่เคยหกมันเนาะ มาจอบลอยเบิ่งหม้ออีกก่อนเด้อ ไว้ พดนำแน่แล้ว เออ พดแล้วเนาะ ให้มันพดแห้งๆซะก่อน ผู้ใดมีกะทิก็เอากะทิมาใส่เนาะ อู้ หมากอื้อพี่น้อง ใส่น้ำตาล เกลือจักหน่อยเนาะ มันหวานเค็มๆจักหน่อยเนาะ ถ้าอยากให้มันก็ต้องใส่กะทิ ผู้ใดมีหมากพร้าวเนาะพี่น้อง พร้าวหางหรือว่าพร้าวอ่อนนะ ขูดๆ เอามาอู้ลงใส่นำกันเนาะ ก็แซ่บ อันนี้ซุมสะแหลบ่มีเนาะก็เลยอู้ซ้ำมีสะแหลว่าจัมโบ้ใส่น้ำหลายโพด <laughs> จัมโบ้ได้เฮ็ดน่ะ เพิ่นสิเอาไปฝากทีมงานเพิ่นเนาะเฮ็ดแล้วไปกินนำเดียวกับทีมงานบ่อนสิเพิ่นประจำการนำกันแหละเนาะ อ่ะกึดไว้ซะก่อน ให้มันเปื่อยแล้วก็สิตักใส่กล่องให้ซุมจัมโบ้ลงไปเนาะ
มันยังไม่แข็งครับว่า
อ้าแม่ไก่น่ะกะลุกกะโลนอย่างนี้
มาครับไป ผม
<laughs> พี่น้อง เป็ดกับพ่อเป็ด
นี่ตรง
อีแม่ละปล่อยเป็ดบ่
อืม
อ่ะจัมโบ้ บ่ได้ใส่เสื้อนะพี่น้องร้อนมากเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นสิอาบน้ำ เพื่อนก็สิอยู่โคกแหน่จักหน่อยเนาะ
ไม่รวม
เงียบแม่งนี้ซุ่มสะดีมซุมเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
นี่ไปไว้
ส่วนสะแหลน่ะยังบ่อยากเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไป หาซักเครื่องซักของไว้ก่อนเนาะความมีเวลาครึ่งมื้อเนาะแล้วมื้ออื่นสิขนเครื่องขนของออกไปเกี่ยวอยู่นาปะควยแม่ยายป้อเพิ่นว่าบ่อยากออกไปก็บ่ออกเนาะเพราะว่ามันกระเทินเด้พี่น้องเพิ่นก็ถือน้ำใส่กระติกน้อยไปแล้วนะเบิดน้ำเมื่อยก็สิเข้ามาเนาะสะแหลก็สิเฮ็ดเวียกเรือนในซานให้มันแล้วเนาะเมียนเรือนเมียนซานซักเครื่องเนาะเฮาบ่ได้ซักเครื่องเนาะแต่ค่าอัน เกี่ยวข้าวอันนี้พี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมีเวลาซักเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสไลเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดี